งานสบายรายได้ดีแต่งานสบายมันไม่ค่อยมีให้ทำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ ไร่นางเลิ้งคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้องจ้า ยังมาพบกับที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาติคือเก่านะครับพาพี่พาน้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ นะครับ มาค่ายแรงอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเลยนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางในการทำเกษตรของต่างแดนนะครับรวมถึงเอาวิธีการ วิธีของคนไทยที่ทำงานในแต่ละวัน มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับต่างบ้านต่างเมืองมาข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่ายแรงแลกเงินบว่าเป็นสภาพอากาศบว่าเป็น สภาพหน้างานนายจ้าง มาดูกันว่าที่นนท์อีพามาทำอะไรในวันนี้นะครับก่อนที่ไปดูคลิปฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับไปบ่เสียเวลาพี่น้องเบาไล่เกินไปจะอี เบียร์กันเอาฮะเนี่ย <laughs> ไปดูกันเลยลุย มาวันนี้ผมพาพี่พาน้องมาอยู่ในโครงการเกษตรของเกาหลีใต้นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น ปลาแผนะครับเป็นเฮาแผที่เขาสร้างเป็นโดมไว้แบบนี้นะครับวิธีการเขาก็อีใช้เหล็ก กองเฮาลีละนะครับทำเป็นโดม ไว้เนี่ย นะครับ ยึดต้นไว้นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในวันนี้ ผมพาพี่พาน้องมาเก็บกิ่งนะครับเขาอีทำการตัดกิ่งแผนี่แล้วเนี่ยกิ่งซาลี่เฮานี่ละ นะครับเขาก็ทำเป็นโดมไว้ให้พี่น้องดู นะครับเขาอีมาต้นติดไว้เลยเนี่ย มาต้น โน้มเหล็กไว้เลยนะครับเดินไส้น้ำหยดนะครับ ส่วนนี้ก็อีเป็นไส้สลิงนะครับเนี่ย ไส้สลิง ซ่านเข้าไว้นะครับเพื่อประคองกิ่งนะครับไม่ให้กิ่งโน้มลงมาข้างล่างส่วนกิ่งอะไรที่สูงเกินไปหรือว่า แตกเยอะเกินไปเขาก็ตัดออกนะครับพูดนะ คือเขาเด้อพี่น้อง น้องใส่ เฮียตั้ม เฮียตั้มเฮียตั้ม จากลูกน้อยๆจากบ้านมาตั้งแต่ลูกอย่างน้อยๆอยู่เพราะนั้นจนได้นี้ลูกที่เป็นสาวให้แล้ว กี่ปีแล้ว2 ปีแล้วเจ๊ โอ้เพื่อนนะ โดยภาระหน้าที่ หาเงินเลี้ยงลูกหาเงินซื้อบ้านซื้อรถก็อย่างนี้ละเนี่ย มาค่ายแรงแลกเงินนะพุ่นนะส่วนทางพูดก็เป็น พี่น้อง ข้างเคียงนะครับเป็นสาวๆทางรัสเซียนะครับ สาวรัสเซียวะมักจังเกี้ย เฮ้ยพุ่นนะ เนี่ย มักสาวรัสเซียขนาด <laughs> พุ่นนะส่วนพุ่นก็เป็นบางมัดกับบางเพชรพุ่นนะ มาทานพุ่นนะพี่น้องบ้านเฮาทั้งนั้นนะพี่น้อง เนี่ย มาค่ายแหล่งแลกเงินดัวเฮ้ยเนี่ย เสียสำหรับกิ่งซาลินะครับเขาก็ตัด ไปไง นะครับ เก็บกิ่งไปกองไว้ข้างหน้าพูนนะ เดี๋ยวเขาแก ยังโมโหเลยนะจากอีเอารถมาคีบหรือจากอีเอาคนขึ้นรถเนี่ย ยุ่งกบอยู่นะพี่น้องเอ้ยดู นะครับ วันนี้เป็นโครงการเกษตรเขาอ่านอีพอปลูกหลายอย่างนะครับส่วนทางพุ่น อีเป็นพวก องุ่นบ่ผมว่า ส่วนก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้มาทำกันก็เป็นแอปเปิล นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะ ผมยังบ่ฮู้นะครับ เป็นโครงการเพาะปลูกการเกษตร ในเกาหลีใต้นะครับ เท่าแกมาจับงาน ห้างานให้ลูกน้องทำ เก็บกิ่งแพ ไปขอจะทำงานกันเดียวกันน้องก็อีวาผู้หมอเขาน่ะ หมอแต่ถ่ายคลิปอยู่นะงานการบ่ทำอีไม่ดาก <laughs> อร่อยว่างานแบบนี้ อร่อยว่างานแบบนี้
ครับ
บ้านเจี๊ยบเลยบ่
หวานเจี๊ยบ
โอ้มันก็เจอหนักแอเบาแอละงานนะ
ทำนี่ดิ
มันสิหากินเพราะสำนีนึงบ่อ้าว <laughs> โอ้ใส่ใจจังเนาะได้ขันเก็บเลยบ่ โอ้ตายพุ่นนะ โอ้ พอการเนาะทำงานนะ พุ่นนะ คักเนาะ ถือว่าพอไปได้ที่งานแบบนี้ ฮะถือว่าพอไปได้นะพอไปได้เนาะ มันก็มีหนักแอบ่ มันก็มีหนักแอเบาไอ้แห่ละพุ่นนะทีมงานนะ ดีนะเท่าแกบอกให้ทำซาซา โอ้ตายสหามาเจอนี่ละเว้ย
200 ไร่
ซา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 อยู่ เมื่อทีมงาน โอ้บ่ไก่จากเศร้ารัสเซียเลยเนาะ นะบ่มัด บ่ไก่หางเลยเนาะ ประจำการดีจังเนาะ โอ้คักแท้ว่ะ คน
ตั้มไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ตามบ่ไปไงเลยตามมาพุ่นนะใส่ใจจังพุ่นงานนะ พุ่นนะ ใส่ใจจังพุ่นงานนะ
หนาวอยู่
พุ่นนะ โอ้ตาย
หนักหน่อยก็ตัดหมดแล้วเนาะ
พุ่นนะเอากิ่งใหญ่พร้อมเด้ยานเข้าเมีย <laughs> โอ้ หลังจากที่จบจากซาลีแล้วพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาดูองุ่นทีเนี้ย มาหอบกิ่งองุ่นแล้ว นะครับ กิ่งองุ่นอยู่ในเฮาไฮเทคนะครับ ครอบคลุมการปิดเปิดเฮาระบบน้ำระบบอะไรเขาก็อีทำเป็นตู้ control มาเป็น นะครับ ดูการทำของเขาพี่น้องเอ้ยดู เพื่อ ทำค้างไว้ให้มันเพื่อ เดินสายน้ำหยดแล้วตรงกลาง สำหรับต้นนะครับพี่น้องเห็นว่าเขาเอาฟางห่อเข้าไปเป็นการรักษาต้นช่วงฤดูหนาวช่วงหิมะตกหนาวไล่ เขาก็ อบต้นเข้าไปนะรักษาต้นนะครับ บ่ให้องุ่นยืนต้นตาย การเป็นเย็นไล่ นะครับเพื่อพี่น้องดูต้นมัน เพชรพันธุ์อะไรก็เพชร องุ่นใส่มัดกัด องุ่นไรเม็ดเนาะ ไรเม็ดป่ะตัวเนี้ย
ไม่มันลูกหนึ่งมันมีเม็ดหนึ่ง
ใช่ ไม่มีหรอกไม่มีเม็ดดอกองุ่นพันธุ์เนี่ย น้องดูค่อยทำเป็นโดมค่อย เนี่ย รักษาต้นนะครับเอาฟางห่อต้นเข้าไป โอ้ทำดีแท้ เป็นบ้านเฮาเอาเงินตรงไหนมาลงทุนแบบเนี้ย กิ่งเขาก็ตัดไว้มันก็ยากตรงว่า กิ่งมันเป็นเขียแนวนี่ ไป ถามว่ายังได้ไปกินข้าวกินปลากัน เอา4 โมงแล้วตั้งใจ 4 โมงแล้ว ไม่ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วน้องๆเลย พูดนะ เสร็จตรงนี้ก็ส่วนเท่าแก่กลับเพิ่นเนาะ เล่นมาทั้งวันแล้วพูดนะ สุดหูลูกตาแล้ว พูดนะ แต่พูดนะ ลิ้นกันมาพูดนะ น้องดู ทั้งกิ่งซาลี่ทั้งกิ่งองุ่น พูดนะ เอเล่แล้ว เอเล่แล้ว เหมือนแห่งข้าวเหนียวแล้ว <coughs> เห็นว่าเป็นไงมาเช้าอะ อร่อยอร่อยเป็นไง เอเล่แล้ว ราคาแล้วเว้ย <coughs> โอ้พุ่นนะ คนเหลี่ยมก็เหลี่ยมแท้พุ่นนะ <laughs> โอ้คัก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  โอ้คือยังแหงดีแท้ คือยังแหงดีแท้แหงวัยรุ่นเนาะ เนี่ย เดี๋ยวผู้สาวรัสเซีย เนี่ย ตาย พุ่นนะ ยังพากันแหงดีจังเนาะ เนี่ย แล้ว โอ้ย อันนี้ก็เลี่ยมโพดเนี่ย โอ้ตาย โอ้เขาหอบกันลำลำลำพูดนะ โอ้ ปวดประสาท ในที่สุดกันหมดเวลาแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาสาระ หน้างานในวันนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกัน เป็นไงกันแน่ครับพอมีประโยชน์มีสาระจะน้อยบ่พออีเอาไปประยุกต์ใช้ไปปรับปรุงใช้บ้านเฮากันเองบ่ นะครับ หน้างานก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นว่าคนไทยที่มาทำงานก็ ทำงานกันแบบไรในแต่ละวันนะครับ ซึ่งบางวันก็เจอหนักแอเบาแอก็ สับเปลี่ยนกันไปน้องพี่น้องเนาะผมเองได้มาสัมผัสได้มาเห็นรวมทั้งแนวทางการเกษตร หรือว่าหน้างานต่างๆผมก็มาตีแผ่ให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ ผมเองก็หวังว่าคงมีเป็น ประโยชน์บ่หลายก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่ได้แวะเข้ามาดูคลิปของ RAI NANG LOENG นะครับ คนไทยในต่างแดน ค่ายแรงในต่างชาตินะครับ ผม วันนี้ก็ พากัน เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วพุ่น นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป นะครับผมเองแล้วก็ทีมงานก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ5 โมงเย็นแล้วพุ่นนะ มื้ออื่นก็มาต่อกันใหม่นะครับสำหรับแปลงนี้เนาะครับเนาะ ครับท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายคุณนะทีมงาน <laughs> ผมเสื้อคุณนะหมดแห่งแล้วคุณนะถือกาน้ำบ๊อบบักบ๊อบบิงอยู่นะ
ขาข้าวไม่ออกเลย